สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศคือเก่าครับพาพี่น้องเฮานะครับผมมาชมควายนะครับเปิดราคาควายสู่พี่น้องเฮาฟังคือเก่านะครับผมนะครับมื้อนี้ก็อยู่คอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งอีกคือเก่านะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมนะครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่หลายตัวนะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้บรรยากาศจืดเด้อครับพี่น้องฝนตกคักครับ 2-3 มื้อมานี่นะครับพี่น้องครับผมนะครับมาเลือกชมเลือกหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้องครับผมช่วงนี้นะครับผมมื้อนี้นะครับก็ถือว่าหามาฝากนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่ลูกและก็แม่ท้องนะครับ
ครับแม่ลูกแม่ท้องแม่สาวมีเบิดครับ
นะครับถือว่ามีครบทุกรายการครับมื้อนี้นะครับพี่น้องฝากติดตั้งเขาได้ครับ
ครับ ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
นะครับเบอร์โทรนะครับผม
ครับเบอร์โทร 099-047-4244 ครับ
นะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้คือเก่านะครับ
ครับผม
นะครับพี่น้องบัดนี้พามาเบิ่งกับรายการที่แรกนะครับคู่นี้นะครับผมรายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียครับ
เป็นแม่ลูกตัวเมียเนาะครับผม
ครับ ครับแล้วก็แม่เพิ่นท้องได้6 เดือนครับผม
คมนี่ถือว่า3หัวใจนะครับ
แม่นครับผม
นะครับ2ตัว3หัวใจครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมนะครับแม่เป็นสูงไรเป็นไงครับ
แม่สูง137บวกลบครับ
137บวกลบนะครับ
ครับ
สถานะตอนนี้แม่เพิ่นนี่ครับ
แม่เพิ่นท้อง6 เดือนครับพอบิ๊กบอสครับ
บิ๊กบอสนะครับ
ครับนี่ครับ
ได้6เดือนเนาะครับเอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ
ครบครับ
นี่ครับลูกสาวเพิ่นเด็กเดือนนะครับตัวนี้
ครับลูกสาวเพิ่นสิประมาณ8-9 เดือนเลยนะครับ
แต่จะเข้า9เดือนเนาะครับผมเบิ้งนะครับพี่น้องครับผมทรงลูกดีครับพี่น้องครับผมเราที่สำคัญแม่เพิ่นก็ถือว่าเป็นควายสายอ้างอยู่ครับพี่น้องครับผมนะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
แม่นครับผม ครับผม ครับ แม่นครับ ไอตัวสามในท้องนะครับ
นะครับตัวที่3อยู่ในท้องนะครับผมถือว่าควายยังสดๆอยู่ครับพี่น้องครับผมทรงลูกดีนะครับถือว่าผลงานนี่ชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ้งครับผมคู่นี้นะครับเปิดแบงค์พี่น้องให้เวลาเป็นไงครับ
ครับผม ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้75,000ครับ
75,000 บาทเนาะครับผม
ครับผม
นะครับ2ตัว3หัวใจนะครับพี่น้องครับผม
ครับ
75,000 บาทเท่านั้น
ครับ
ราคานี่ก็สามารถต่อรองกันได้
ครับ ราคาคุยกันได้ที่เขาครับ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องหน้าตาอัตลักษณ์แม่เพิ่นนะครับผมครับหน้าตาสวยครับพี่น้องวงเขางามนะครับตาแต้มแก้มจ้ำเอิกบกเผาเบิ้งเอาครับพี่น้องนะครับคอแข้งคอขานะครับกีบเล็บกีบเท้างามนะครับพี่น้องครับลำตัวเนี่ยคิงคือว่าสมบูรณ์นะครับแม่เพิ่นแล้วก็เบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องครับผมนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับผมนะครับงามนะครับพี่น้องถือว่าแม่นี่น้ำนมดีครับพี่น้องทรงลูกสวยนะครับเบิ้งครับถ่ายหางเพิ่นนะครับเงาหางลูกครับพี่น้องเบิ้งครับ
ครับตา
กกหางใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับผมนะครับลูกสาวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อใดก็ครับ
เพิ่นว่าเป็นสายของอุทัยไหมครับ
โอ้เป
แต่ว่าบ่มีเอกสารมาดิ
็นลูกสาวทางพ่ออุทัยเนาะครับผมเป็นสายมาทางอุทัยครับพี่น้องกับเบิ้งเนี่ยโตเพิ่นเอานะครับก็ถือว่างามครับพี่น้องครับผมเนี่ยโตลำคิงเพิ่นครับเดี๋ยวจูงเพิ่นย่างให้พี่น้องเขาเบิ้งจักหน่อยนะครับผมนะครับสำหรับผู้ใดหาโคมแม่ลูกครับพี่น้องครับผมนะครับสามหัวใจครับพี่น้องหาไปเลี้ยงนะครับผมงามๆจังซี่ครับถือว่าราคาเกษตรกรสามารถต่อรองกันได้ครับแม่เพิ่นกับความสูง
แม่นครับ ครับผม นะครับ137บวกลบครับ
137อยู่ครับพี่น้องครับผมนะครับตอนนี้ก็ท้องแล้ว
ครับ
ได้
ท้องใน6 เดือนครับ
6 เดือนแล้วครับพี่น้องกับพอบิ๊กบอลเนาะครับ
ครับผม
นะครับเบิ้งครับคู่นี้งามเลยครับพี่น้องถือว่าเป็นตะเลี่ยงนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับเบิ้งเงาหางเพิ่นนะครับหูครับเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องสำหรับผู้ใดกำลังหาแม่ลูกครับมองหาแม่ลูกครับสนใจคมนี้ก็ต่อรองกันได้
นะครับนี่ครับ ครับราคาก็คุยกันได้ที่เก่าครับ
คุยกันได้คือเก่าครับบริการรวมส่งให้คือเก่านะครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลยังโทรมาคุยกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
ครับผม
ครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งกันต่อกับแม่ที่2ตัวนี้นะครับผม
ครับผม
นะครับแม่นี่รายละเอียดเป็นเป้งได้ครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกครับ ท้องแรกได้6 เดือนกว่านะครับ
ครับพ่อได้ครับผม
กับพ่อเพชรลำโขงนะครับ
เพชรลำโขง
แม่ครับมีเอกสารครบ
นะครับ เอกสารใบหลอดมีครบนะครับผม
ครับ
เพิ่นสูงหลายเป็นไดครับ
สูง140บวกลบครับ
140บวกลบนะครับพี่น้องถือว่าควายสาวทองแรกสูงมาได้ขนาดนี้ถือว่ามาดีแล้วครับพี่น้อง
ครับ
นะครับพี่น้องเฮาก็สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดกันต่อได้ง่ายนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ถือว่าซื้อ1ได้2ครับเปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปหลายเป็นไดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้53,000ครับ
53,000 บาทเนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องถือว่าราคาเป็นแต่ต่อนะครับพี่น้องควายสูงๆสิครับพี่น้อง
นะครับ
นะครับอายุก็ยังหน่อยอยู่
สูงได้อีกครับนะครับ
นะครับเบิ้งเอานะครับพี่น้องนะครับหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับถือว่าหน้าตางามเลยครับพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับผมอ่องคอเล็กบักเผาครับพี่น้องคอแข้งคอขานะครับกีบเล็บกีบเท้างามนะครับพี่น้องนะครับลำตัวเนี่ยคิงถือว่าตัวนี้เป็นได้เด่นมาทางความสูงแล้วครับพี่น้อง
ครับ
จะสิพัฒนาไปได้ง่ายนะครับผมเบิ้งท้ายหางเพิ่นนะครับพี่น้อง ท้ายดีนะครับหางสวยนะครับพี่น้องครับผมนะครับงามๆมันสี่โดยรวมก็คือบ่มีตำหนินะครับผม
ครับว่ามีตำหนิครับผม
แล้วที่สำคัญกับตรวจท้องให้แล้ว
ครับผม
นะครับพี่น้องอันตราซาวด์ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
เดี๋ยวจูงยางจักหน่อยพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับผู้ใดกำลังมองหาควายท้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรก
ครับ
นะครับท้องกับพ่อเพชรลำโขงได้
ได้6 เดือนกว่าแล้วครับ
6 เดือนกว่าแล้วนะครับส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่
140บวกลบครับ
140บวกลบครับพี่น้องหูๆสี่นะครับเป็นแต่เลี้ยงแล้วก็ที่สำคัญกับราคาบ่แพงครับพี่น้องเขาสามารถต่อรองกันได้ นะครับผม53,000 บาทเนาะครับผม
ครับผม
ราคานี่ก็คุยได้นะครับพี่น้องครับผมที่สำคัญก็คือเก้าครับบริการรวมส่งนะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับหูๆเป็นแต่เลี้ยงนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับท่ายืนท่าเดินเพิ่นมึงหันนี่นะครับพี่น้อง นะครับเบิ้งเอานะครับพี่น้องงามๆสิครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งกับตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องนะครับผมมาชมกันต่อรายละเอียดเป็นไงครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับผมสาวใกล้ผสมแล้วครับผม
เป็นแม่สาวใกล้ผสมนะครับผม
ครับผม
อายุกับวัฒนาหลายนะครับตัวนี้
ครับ
ครับพี่น้องสูงไรเป็นไดครับตัวนี้
สูง137บวกลบครับ
137บวกลบนะครับพี่น้องเบิ้งครับครับเป็นควายที่ผิวพรรณดีสี ดอกเหล้าสวยงามนะครับพี่น้องสีเหลืองนะครับพี่น้องครับผมเบิ้งนะครับผมเพิ่งได้ฟันเนาะครับผมตัวนี้
ครับได้ฟันคู่หนึ่งครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับหน้าตาสวยเลยครับพี่น้องครับผมอ่องคอย่างโก้นะครับพี่น้องเบิ้ง ครับผมถือว่าส้นสูงมาดีแล้วครับพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดกันต่อได้สบายนะครับได้ยาวได้สูงครับไว้สาวตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ้งครับงามๆเลยครับพี่น้องนะครับถ่ายกับม้นดีนะครับผมตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปหลายเป็นไหนครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้45,000ครับ
45,000 บาทเท่านั้นเนาะครับผม
ครับ
นะครับพี่น้องครับผม 45,000 บาทได้ครับพี่น้องราคานี้ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องคุยกันได้เนาะครับ
ครับผม
เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับพี่น้องหัวกระบาลหมอท้องครับเบ้าตาสวยนะครับตาแต้ม แก้มจ้ำนะครับคออ่องนะครับงามๆเลยครับบักพร้าวใหญ่นะครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้างามนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งครับเนี่ยตัวลำคิงเพิ่น นะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับพี่น้องท้ายหางนะครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับผม นะครับท้ายหางสวยนะครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหาแม่สาวนะครับสายพัฒนาเนาะครับผม
ครับ
นะครับเอาไปยืนคอกยืนรักครับพี่น้องครับผมถือว่าเป็นตะเลี่ยงครับกล้วยแม่นี่
ครับ
นะครับอนาคตไก่แน่นอนครับผมเบิ่งเอานะครับพี่น้องงามๆสินะครับผม นะครับเป็นแม่สาวนะครับเพิ่งได้ฟันคูนะครับสูงอยู่
ครับ ครับผม 137บวกลบครับ
137บวกลบนะครับผมหนังหนาซาใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ ครับ
นะครับผมคันมักตัวนี้ก็โทรมาต่อรองราคากันได้คือเก่าแล้วครับพี่น้องตัวนี้เปิดไว้
ครับ
45,000 บาท
ครับผม
นะครับพี่น้องครับผม 45,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมราคานี่ก็รวมส่งให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องคันมากำกันก็โทรมาต่อรองกันได้ นะครับพี่น้องมื้อนี้มักตัวใดก็จังเลือกเอานะครับหรือสะดวกเข้ามาเบิ่งหน้าคอกก็ได้นะครับผม
ครับผม
นะครับอยู่ที่อำเภอซำสูงนะครับ
อยู่ ครับผม
จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องเบอร์โทรก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเข้าไปซ้ำนี้นะครับผมคือว่าหาควายให้พี่น้องเฮานะครับแบ่งปันพี่น้องเฮาไปเลี้ยงคือเก่านะครับผมสำหรับคอกเสียงนัวซิ่งนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม